ผมเคยเชื่อมาตลอดว่าวันที่หูผมเหม็นที่สุดในชีวิต คัตเติลบัตทำให้กลิ่นเหม็นนั้นจางหายไป และในวันนี้ทำให้ผมรู้ว่าผมคิดผิด ผมคิดว่าผมน่าจะซื้อมาใช้ตั้งนานแล้ว
เหมือนว่ามีบางอย่างระคายหู เหมือนว่ามีบางสิ่งที่ค้างคาอยู่ข้างใน ทิ้งไว้นานก็เริ่มส่งกลิ่นไป หูของเธอมีกลิ่นเหม็นเน่าใช่ไหม ฉันเคยใช้นิ้วมันแย่ ไม่เข้า จะหยอดน้ำเขย่าก็ไม่ไหว ฉันทนไม่ไหวเลยต้องไปใช้ไม้ คัตเติ้ลบัตมาเขี่ยหูตาเจ็บที่บ้องหู หลอดนิ้วมันใหญ่ไป เจ็บที่เขี่ยหูแล้วเล็บมันบาดใน เจ็บที่บ้องหู เลยใช้สินค้าใหม่เจ็บที่วันนี้ฉันว่าเราซื้อช้าไป เพราะว่าไม้มันดีกว่าสิ่งไหน ไม่ต้องการอะไรใช้ไม้แค่เพียงอันเดียวเพราะใช้นิ้วฉันกลัวมันจะเสียว เพราะใช้แล้วคอเอียงน่าคิดไปไกลไม่ต้องเลย นั้นเคยใช้นิ้วมันแย่ ไม่เข้า จะหยอดน้ำแค่เยาก็ไม่ไหว ฉันทนไม่ไหวเลยต้องไปใช้ไม้ คัตเติ้ลบัต มาเขี่ยหูตาเจ็บที่บ้องหู หลอดนิ้วมันใหญ่ไป เจ็บที่เขี่ยหูแล้วเล็บมันบาดใน เจ็บที่บ้องหู เลยใช้สินค้าใหม่เจ็บที่วันนี้ฉันว่าเราซื้อช้าไป และวันเวลาก็พาหูเน่าได้มาเจอกันแต่ที่ว่าคัตเติ้ลบัตสองนั้นใช้แล้วสบายจริงๆหูโล่งสะอาดเย้
เธอจะมาดูแลหูเราทำไม ขนาดหูเธอเอง แม่งยังเหม็นอยู่เลย
เจ็บที่บ้องหู เพราะนิ้วมันใหญ่ไป เจ็บที่เขี่ยหูแล้วเล็บมันบาดใน เจ็บที่บ้องหู เลยใช้สินค้าใหม่เจ็บที่วันนี้ฉันว่าซื้อ เจ็บที่บ้องหูเพราะนิ้วมันใหญ่ไป เจ็บที่เขี่ยหูแล้วเล็บมันบาดใน เจ็บที่บ้องหูเลยใช้สินค้าใหม่เจ็บที่วันนี้ฉันว่าฉันซื้อช้าไป
ที่เขี่ยหูคลองสี่ใช้แล้วดี เหมือนขึ้นสวรรค์
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนักแสดง เอ็ม วี เจ็บที่บ้องหูนะครับ ไปแนะนำกันตัวกันเลยป่ะ ครับคนแรกฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นายภูมิสิทธิ์กีกลครับ นักแสดงครับ
สวัสดีครับ นายวิรุณจุฑาภิรักษ์เป็นพรีเซนเตอร์ที่เขี่ยหูฮะ
สวัสดีครับคณะเศรษฐ์ครับทำหน้าที่เป็นผู้กำกับแล้วก็ ให้เสียงร้องด้วยครับ
อ้าว ธนากรบุญเป็นครับนักแสดงครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิติพัฒน์ศิลปะเสวีครับ มือกีตาร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิศรุตดวงจันทร์ครับผมเล่นเป็นมือกลองนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายถาวกรหานมุ่งนามนะครับ เป็นมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับศิลพัฒน์อัศวมาชัยครับ เล่นเบสครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิติพันธ์พุ่มดอกไม้รับแสดงเป็นนักร้องครับ